ไม่ ติดคอมก็แก่อยู่ดี
เรากาวส่งหาติดตัวหรือเปล่า
เอากาวสองหาติดเลยกาวตาสร้างหรือเปล่า เอามาใครจะติดให้ครู
เดี๋ยวจะบอกเอาของกูเอาไป
อยากติดข้างหลังมันมองไม่เห็น โอ้ยติดได้ด่าคู่กันอีกเมีย วิดีโอลูกหลาน
ว่าดูผมจะติดให้
ติดข้างหน้าติดข้างหน้า โอ้ยซุ่มนี่มักตาด่าคู่เดิน คุณซุ่มหนึ่งเป็นไปหลายคู่สีแกะออกได้หน่ะนะคว่ำหน่ะนะ คู่แบบคู่วายังมาติดอันใส่หลังคู่หันหาว่าเห็นย่ำสีแกะมันว่าออกหัน ไม่ต้องแกะว่าสันย่ำสามารถกับเปื่อยใส่กันตัว
ที่เป็นตาคู่
กูบ่ได้เอาผ่ามาเซ็ตมือนี้ โอ้ยตะกองกะยาน เขาบ่แห้งหรอ หลายครับ อันสมมาติดอีหยังใส่หลังคู่นี่แหม ข้างหน้าบ่อึดมองติดสู นั่นเฮ็ดไปทัวร์เนี่ยนี่สู
ซีแบ็กซีแบ็กจากหัวครับ ซีโฟซีโฟซีโฟ
บ่เห็นหวง ผู้บ่เห็นหวงแล้วเดี๋ยวนี้ตาพาแล้ว จะเห็นอีหยังให้คู่ดอกสู ก็บอกดอกไม้ไม่คู่น้ำคือสุปีป่ะ ยูโรยูโรหามคู่ ใจเย็นใจเย็น มันเกลียด อึดขาด โอ้ขอบคุณค่ะ
20 บาท
สินนี่ว่าใช้นะคะ ป้าคู่คือบ่ได้ซ่องแตกต่างจากงู
ไปซ้ำดวง
ได้อ่างเปาด้วย ขอบคุณน้องเกรซนะครับ
ดูได้กี่บาท
ฮะ
ดูได้
ไม่คู่ได้หลายกว่ามูเหรอเนาะ
20 บาท อ่างเปา5 บาท
ยังไม่จบยังไม่จบปอซีมาอีก ติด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 เอาคุยหย่อให้ก็สัวอย่าติดใส่ด่าคู่ขอลอง ปอโมการติดเต็มด่าคู่อยู่ ฟ้ามีแต่ผู้เป็นตาหักแต่สู
ดี ที่ใส่หน้าผาก แผ่ได้ที่ใส่หูค่ะ
เออเอา ผู้เป็นเจ้าแม่หน้าคีบว่าซั่น
ที่ใส่แว่นตากูอีก
เอออย่าใส่ครู่เห็นอีหยังมือนี่ ให้ความรักบังตาครู่อยู่นี่ล่ะ แล้วเราไป
แล้ว
ขอบคุณครับบ๊ายบาย ยังไม่จบ อีกก๊อกนึงเอามาลูกมา เบิ้งโคนังให้ดอกเอาติดใส่เออเอา บ่มีหมองติดแล้ว ก๊อกสามบ่ทันจบข้อสี่ ติดอย่าติดใส่ข้างหลังลูกครูมองไม่เห็นติดใส่ข้างหน้าเออ
ติดใจดิ ค่ะไม่
ขอบคุณค่ะ
นอนที่ใส่แว่นตา
เออเอาความรักบังตาครูเบิดแล้ว สู้เสียครูเห็นยังมือนี่
ไม่ต้องใส่แว่นตาค่ะ
สู้แว่นตาคู่อันละ 6,000 ผลคู่ตัดมา สู้กับมาติดให้อันสู้กับมาติดให้กาวมันอันเถื่อกันแว่นตาคู่นะเออเอา
ใส่แว่นตากูไล่เลย
จ้าอยู่นี่ก็ไล่แล้วจ้า เอาไป อย่าติดใส่ข้างหลังคู่เด้อคู่หาบ่เห็น
ข้างหลังเต็มเลย ค่ะหนูลืมซื้อดอกไม้มา
อุ้ยไม่เป็นไร มือแรง
ค่ะ
<laughs> สัวยางหนีกับยางน้ำมาติดว่าครูขายังไม่จบว่าสั้น
ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ค่ะใช้แว่นตากูใส่เลย ติดดัก ติดใส่ผู้ดัก
Happy Valentine เด้อ โอ้ยเบิร์ดมองติดเราสัว ผู้สิไปเป็นกามเทพผู้สิเอาของจากอ้ายไปให้อ้ายป.6
แตะ
อ้าว รอบนี้น้องป
จิเกิดเฮีย
2 ป.2กะมาเอาเออเอา
ด่าไม่รู้ว่าจะ
เอาติดลูกติดติดติดเพื่อนสิติดกับติดเออเอา
เห็นไหม
เออเอาคู่ว่ามันปิดท้องพระอยู่นี่ คือมาทำบุญเตี๋ย พี่โฟอยู่ไหนโฟอยู่ไหนมีคนฝากตุ๊กตามาให้เอโย
ครูคะนี่ของน้องโฟเหรอ
ไม่ใช่ของพี่โฟค่ะพี่โฟป.6 อยู่ไหนมีคนฝากตุ๊กตามาให้
มีคนฝากตุ๊กตามา
มีคนฝากตุ๊กตามาให้พี่โฟวัสัน เขาไม่บอกว่าใครนะครูมาเป็นตัวแทนสื่อรักเฉยๆนะคะ ขอบคุณหรือยัง ไม่ใช่ขอบคุณครูนะขอบคุณคนที่เอามาให้ ครูกับบอลูขอบคุณเขาหลดละเนาะ
อาจจะเป็นงูในของ
เหมิดไปเหมิดไปผู้สิขึ้นห้องเด้อนี่ป้า Happy Valentine จ้า
ครูค่ะ
สัวอัน
อยากขึ้นไปนั่งค่ะ
ทายอ้อมตัวให้ครู่เนี่ยมันมีอยู่ใสเนี่ย
อยู่ดา
อยู่ดา
เอารถมาละครูค่ะ
เออ ป้า ครู ล่าสุด บ่ทันแล้ว เขาโฮม จ้า จ้าสุสื่อมาจากอันสูสุคือติดหลายแท้
พันกว่าอัน
พันกว่าอัน เออเอา ปีหน้านั่นบอกครู่วางสีครูขาครูซื้อกระดานมาหน่อยนะคะวางสีเด้อ จังบ่ลำบากแว่นตาครูผู้ที่ถือกระดานไว้ อยุดากกะมีสู อยุหำกะมีจักสิว่าจังได ไปล่ะ สูเบิ่งดูล่ะอืดหอดหมองติด คุณวนเวียนแต่อยู่น้ำดากน้ำหำพูนนี่ล่ะ
ได้เลย
เกือบกะมีบานลูกลา โอ้ยมันสกปรกแกไปบ่ายเตียนเกือบพวก อยู่ถุงทอง อย่าติดไปทัวอย่าติดตาม ความ สู <laughs> ติดหอดหัวคู่ซุ่มนี่ล่ามปามคักแล้วซุ่มนี่ล่ามปามคักแล้ว เป็นไง <laughs> ซุ่มสิติดหมดนี่ติดเนย ปาดหมูหัน <laughs> กูสั่งมา สุกะหักคู่คักโพดสุกะไปหาคุณครูวรดาเนี่ยไปหยัง
แล้ว
ครูวรดาสุดติดหลายหลายคือครูบ่
พี่หนูให้ดอก
ปาดอันครูวรดาแดนบักใหญ่เบิ่งอันของครูดูล่ะสู
เอามันก็เต็มเนี่ยเอามันเปิดแล้วครูคะมันมีดอกหญ้าอันเดียวหนูเนาะ
คือว่าหัวครูเป็นหัวพระพุทธรูปติสุคือ ปิดคือปิดท้องแถวเดียวนี้
ปิดทองหลังพระ
หลังพระอีหยังหล่อนสุติดใส่หัวครูเด้อเดี๋ยวนี้
ครูคะหนูให้ตุ๊กตาคุณเลย
ครูบ่ท่านได้บวชอยู่ ตบพร้อมนะจ๊ะล่าสุด อะไร โอ้ยมีคนด้วย
นี่ใส่กล่องกันนะ
เอาสิมาติดใส่ กูว่ามันไปกันใหญ่แล้วเด้อเดี๋ยวนี้ มันวันวาเลนไทน์หรือวันนี้หยังสัว
ไม่ต้องหายใจ
โอ๊ย
วันเข้าพรรษา
เบิร์ดหอดมองติดติดใส่โกนดังขั้วโลด หอดปากสูครูไม่ต้องพูดเพราะว่า
เดี๋ยวติดให้มันหมดนี่เลยติดใส่แมสด้วยครูขายแมสยัง
ค่ะค่ะ
ของครูบัวมีอยู่แมสใส่
อ่ะจ้าจ้า
ติดบ่ลง ไงผมหงอกติดใส่เลย
นี่ไงผมหงอก เออ ปิดหัวหงอกให้กูนะ
ขา ติดบางผมหงอก
ติดเส้ถุงส่งซะตูขอให้ความรักไหลเข้าเหมือนเงิน ที่ไหลออก
มันไหลออกความรักไหล
โอ้คู่เครื่องอันยุบปากแห้งคู่ขออนุญาตด้วยนี่
ป้าบานี่ อัน
สู ติดคู่เป็นเลยวะ เอาละเนยสาบลูกหลานกล่องคู่ไปพี่กล่อง หนึ่งสองสาม วิดีโอนะ วิดีโอได้เนี่ย
เอา นี่
โอ้เฮียขอบคุณครับขอบคุณความรักจากเด็กๆทุกคนนะครับ
ความรักบางตาหมดแล้วขาวเล็บมา
คุณครูก็มีความรักให้พวกเราทุกวันนั่นแหละถึงจะป้อยจะด่าก็ตามเถอะ โอ้ยอย่าติดใส่จอโทรศัพท์มันสิพีกล่องคู่อีก ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆหนึ่งสองสาม Happy Valentine Happy Valentine คร
เอาคัรูหันมาให้หนู
บ หันมาให้หนูนำเอาป.6กับอยากเขาต้องเปิดซีเนาะ
หันให้หนูนำ
ค่ะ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 
หันให้พี่เกดนำ
ค่ะ See you at TikTok นะคะ
มันคือบอกไอ้เกดมาหัน
Happy Valentine จ้า ไอ้เต้าความรัก ไอ้เต้าป.6 หนีมากอะเห็นจ้าจ้าบ่แล้วจ้า
บอหามีสติกเกอร์มีสติกเกอร์หลาย
คนเดียวอยู่ห้องบ่
โอ้คุณค่ะคุณยังหนูติดบ่ได้
โอ้ยมาติดข้างหน้าพี่มาไข่มุก
ไอ้ตัวคู่สิว่าเป็นเลยอันติคู่ค่ะ
แสนคุณกู แสนสาหัสนี่แหละ มันไก่เฮียแล้วพากันติดไปตัว Happy Valentine จ้า แข่งบอผู้ใดสิแข่งกับครูบอมือนี่ ครูมาเอาความรักได้นี่ครูไม่เห็นป.5 ไปให้ความรักครูเลย แมนบอ เรียกร้องความสนใจได้นี่
โอ้ยใส่ถูก
ไปติดครูเลี้ยวสัวหุ่มเราเลยมือนี่ วันของสูมือนี่
ผมจะตีนั่นลูกกาลูกกา
เห็น
ติดมองไอโฟนแล้วกันติดมองกล้อง
อย่าติดใส่กล่องกับพ่อ ไอ้สุดหล่อ แต่
ว่าเสสวยมันแม่มือนี่คู่เห็นบ่
ใส่อีหยัง
แม่ครับ
เต็มตั้งแต่นี้ก็เต็มแล้วอย่าติดหำกับพ่อบางหนึ่งบอกได้บอกบอยมาติดหำกูบ่ มึงมันมืดมืดมองติด ติดจะใส่ว่าติดเนาะถ้ากันมาติดใส่หำใส่ดากคู่เนาะ reaction จากนักเรียนนะครับ ที่เห็นว่าสภาพเราเป็นยังไง <laughs> เขาสะออนข่อยยูไอ
ตาด้วย
มีติดที่ตาด้วย Happy Valentine นะครับ <laughs> ขวาหยัง มันบอติดเราได้นี่ เอาแม่เอาจะเอาอันไหนเอาให้หยิบเอาค่ะ <laughs> หลังจากมีคนติดกับมีคนแก่ปะนี่ โอ้ยนั่นหยังฝนท่านแล้วติดฝน
ไปเลยค่ะ
ปื๊ดสู เหนียว ขอให้ทุกวันเป็นวันวาเลนไทน์
ถึงสิบ่ได้ดอกไม้